โอเค
วินเทคนิคครับ
head guard พร้อม
ครับผม
ชื่อ
วินเทคนิคครับ
วินเทคนิค วันก่อนเห็นลวดลายแล้วไม่ธรรมดา ชื่อ
สวัสดีครับชื่อเก่งครับเก่งก๊อตครับ
เก่งก๊อตวันก่อนโชว์ฝีมือแล้ว ต่อยกับคนตัวเล็กเสร็จขอต่อยกับคนตัวใหญ่ต่อวันก่อนธรรมดาที่ไหน โอเคสามนาทีไป โอ้ย เก่งระวังหน้าเปิดด้วย อ๋อ เอ้ยเกือบไป อ่า อ่า โอ้ย โอ้ยหลบสวย โอ้ย
ไม่เจ็บพี่ไม่เจ็บพี่
ไม่เจ็บโอเค โอ้ย โอ้ยวิน โอ้ยระวังระวังข้างหลังด้วยอย่าโจมตีหลัง เข้ามังในเข้ามังใน
รถดีเอาไหมรถดี
โอ้ย สามสองหนึ่งหมดเวลา โอ้ย อ่า ตัว ตัวเล็กสู้คนตัวสู้สู้คนตัวใหญ่สุดยอดเลย
ตาเตะพี่
ฮะ
จังหวะเข้าโดนศอกเมื่อกี้จังหวะเนี่ย
โดนอะไรนะ
โดนศอกพี่
โดนศอก
มันไม่รู้เตะไง
ไม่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 มีแผลไม่มีแผล โอเคเป็นไงบ้างฝีมือคนนี้
เดี๋ยวคนนี้ไหม
ไหนแล้วไปไหนแล้วนี่
ซ้อมมาดีเลยพี่ตอนนี้ผมเห็นก่อนครับพี่ครับเป็นในคลิปว่าดี
เราลงกี่ครั้งแล้ว
สามครับสาม
ลงสามครั้งแล้ว
ครับ
ครั้งก่อนเจอกริด
จังจอนเจอ
กริดกริดนักล่า
ไม่น่าใช่เกตเจอ เจอใครนะผมเจอ รุ่นน้องที่เทคนิค
อ๋อ โอเค
ปั้ม
แล้วคนนี้เป็นไงบ้างฝีมือ
สุดยอดสุดยอด ซ้อมมาดีซ้อมมาดีครับ
ซุ่มซ้อมที่ไหนมา
ซ้อมเองครับซ้อมที่ตุ้งสงครับไปวิ่งแล้ว
วิ่ง อ๋อแล้วต่อยลมหรือไง
ใช่ครับไปลมไปเสาปูน
โอ้โห
ไม่มีกระสอบทรายพี่ตั้งแต่เสาปูน
โอเคโอเคสุดยอดสุดยอดคู่นี้ ขอโทษเพื่อนด้วยนะ
ครับสุดยอดสุดยอด